อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่นะครับว่า MAZDA หกอี นั้นเนี่ยที่เป็นไฟฟ้าล้วนจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับผมเอารถเนี่ยไปคืนแถวแถวรามคำแหงนะฮะกำลังเข้าไปจอดชั้นใต้ดินของสถานที่ที่หนึ่งนะครับ บังเอิญเนี่ยสายตาก็เห็นนะรถคันนี้เนี่ยอยู่ในลายพรางนั่นเองครับกำลังจอดหาที่ชาร์จอยู่ ซึ่งแว็บแรกที่เห็นเนี่ยผมเห็นไฟหน้าบอดี้การออกแบบของตัวรถด้านหน้าแล้วก็ไฟท้ายถึงแม้ว่าจะมีการปกปิดเป็นลายพรางนั้นเนี่ยผมคิดในใจเลยว่าคันนี้เนี่ยน่าจะเป็น MAZDA หกอี หรือเปล่าซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปมาไว้แค่สองรูปด้วยกันนะครับจริงๆเนี่ยอยากจะถ่ายให้ใกล้กว่านี้นะครับแต่กลัวเขาว่าเอานะฮะก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่าให้มีมารยาทหน่อยแล้วกัน ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูหน่อยนะครับว่ามันมีความคล้ายคลึงกันกับ MAZDA หกอี หรือเปล่าเริ่มจากไฟหน้าเนี่ยเส้นไฟหน้าเนี่ยแน่นอนฮะมีความเพรียวมีความสปอร์ตเรียวยาวนะครับกระจังด้านหน้าถึงแม้ว่าจะมีการปกปิดเนี่ยมันก็มีความคลับคล้ายคลับคากับ MAZDA หกอี ซึ่งแน่นอนแหละบอดี้ของตัวรถเอ่ยกรอบกระจกเอยต่างๆนะครับรวมไปถึงทางด้านของท้ายรถเนี่ยถึงแม้ว่าจะเห็นแต่เพียงทางด้านข้างนะครับแต่ว่าไฟท้ายเห็นไหมฮะตำแหน่งของไฟท้ายเนี่ยมันอยู่ทางด้านบนเหมือนกันเหมือนกับ MAZDA หกอี ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้แต่ความใช่นั้นผมคิดว่าน่าจะใช่เยอะเลยแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช่เนี่ยก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยเป็นการขับทดสอบเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับตัวรถนะครับรวมไปถึงการชาร์จไฟด้วย อย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่นะครับว่าทางด้านของ Mazda และก็ทางค่ายรถของจีนเนี่ยอย่างฉางอันเนี่ยเขามีการร่วมมือกันนะซึ่ง MAZDA หกอี คันนี้เนี่ยมันก็คือเปลือกของทางด้าน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั่นเอง แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับซึ่งทางด้านของ MAZDA หกอี คันนี้เนี่ยตัวที่ขายอยู่นอกตลาดประเทศจีนนั้นเนี่ยแน่นอนฮะมันมีการควบคุมนะฮะโดยทางด้านของแบรนด์ Mazda เข้ามาควบคุมเองแล้วก็มีการใช้วิศวกรชาวยุโรปเนี่ยซึ่งแน่นอนครับสำหรับตลาดนอกประเทศจีนนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก Deepal อย่างเห็นได้ชัดเลยนี่ก็เป็นข่าวจากทางด้านของ Drive นะฮะที่เขามีการนำเสนอเรื่องนี้มา จริงอยู่นะครับที่ในช่วงแรกๆเนี่ยในการออกแบบแล้วก็มีการวิจัยพัฒนาเนี่ยก็เป็นการร่วมกันนะทำงานระหว่างของทางด้านของฉางอันกับ Mazda นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าให้ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะไม่เหมือนนะฮะกับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด แน่นอนนะในการขับขี่แล้วก็ช่วงล่าง โดยเฉพาะทางด้านของ วินนิสบินดีเนี่ยกรรมการผู้จัดการของ Mazda ออสเตรเลียเขาออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่า MAZDA หกอี เนี่ยจะมีความรู้สึกที่เป็น Mazda ในการขับขี่ซึ่งแน่นอนแหละเขาบอกว่ามันมีแผนก อาร์ แอนด์ ดี ในสามแห่งทั่วโลกก็ได้แก่อเมริกาญี่ปุ่นยุโรปซึ่งณตอนนี้เนี่ยทีมยุโรปเนี่ยจะเป็นผู้นำในการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็น่าจะมั่นใจได้แล้วนะครับว่า MAZDA หกอี คันนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบซูมๆแน่นอนฮะทั้งด้านช่วงล่างและการขับขี่ที่มันสนุกนั่นเอง ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าน่าจะเป็นอย่างที่เขาบอกแหละ เพราะว่า MAZDA หกอี คันนี้นะครับนอกจากจะมาเปิดตลาดในประเทศไทยแล้วนะครับเขายังไปเปิดตลาดในออสเตรเลียด้วย ก็ให้ดูง่ายๆนะฮะ อย่าง body ตัวรถเลยง่ายๆเลยเนี่ยการออกแบบเห็นไหมถึงแม้ว่าจะเป็นทางด้านของ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ก็ตามเผื่อตัวรถเนี่ย body ของมัน แต่ว่าสไตล์การออกแบบเนี่ยมีความเป็น Mazda มีความเป็นซุมๆเห็นไหมฮะ เราเห็นตัวรถแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่า อ๋อ นี่คือ Mazda เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองในการออกแบบ ในส่วนของรูปนี้นะครับสปอยเลอร์ด้านหลังของตัวรถเนี่ยเวลามันเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นไหมฮะเวลามันจะปิดไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะปิดแนบสนิทไปกับ body ทางด้านหลังได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีนะ มันดูแบบเรียบกลมกลืนกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าในส่วนของสำคัญสำคัญตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่จะให้มาขนาดเท่าไหร่ แบตเตอรี่จะเป็นชนิดไหน แล้วก็แบตเตอรี่นั้นเนี่ยในการชาร์จจะชาร์จได้เร็วแค่ไหนนั่นเองนะครับ รวมไปถึงระยะทางในการขับขี่นั้นเนี่ยจะขับขี่ได้ระยะทางกี่กิโลเมตร แล้วก็ที่สำคัญเลย ระยะเวลาในการชาร์จนั้นเนี่ยจะเร็วหรือว่าจะช้า และในส่วนของพื้นที่การออกแบบภายในของตัวรถนะครับ ก็ตามสไตล์รถเลยนะครับ ก็น่าจะสวยถูกใจทุกๆคนแหละ ส่วนนะฮะว่ามันจะมาเปิดตัวสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ไหมจะมาเปิดตัวที่นี่หรือเปล่าในงาน Motor Expo หรือว่าจะมาโชว์ตัวในงาน Motor Expo เนี่ย อันนี้เนี่ยเดือนพฤศจิการู้กันแน่นอนนะครับ ประมาณสักปลายปลายเดือนพฤศจิกาก็จะมีงาน Motor Expo แล้วนะฮะที่เมืองทองธานีนั่นเอง โอเค วันนี้มาสรุปกันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ